คุณผู้ชมคะสำหรับความเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นทางการออกมาแล้วนะคะไม่ต้องคาดเดากันมานานแล้วแต่ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นการลงมติภายในพรรคและชัดเจนเรียกว่าเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้คะแนนเสียงไปอย่างฉลุยค่ะไม่มีแม้แต่เสียงเดียวที่ยกมือคัดค้านการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคในครั้งนี้จากนี้ไปก็คือจะต้องดูว่าจะจัดการแรงกระเพื่อมทั้งภายในพรรคการปรับคณะรัฐมนตรีจะบริหารงานอย่างไรและนี่ก็คือปฏิกิริยาแรกที่ออกมาจากพลเอกประวิตรนะคะหลังจากรับทราบผลการลงมติอย่างเป็นทางการค่ะ
ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพวกท่านทุกคนนะครับสมาชิกพรรคทุกคนที่ได้ให้ความไว้วางใจในการเลือกผมเป็นหัวหน้าพรรคพรรคของเรานั้นได้กำเนิด
เป็นความเห็นที่ออกมาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหลังจากที่ได้รับทราบผลการลงคะแนนจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ และช่วงนี้ดิฉันเชิญคุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ จากนี้ไปก้าวต่อไปของพลเอกประวิตรในการบริหารพรรคพลังประชารัฐค่ะคะแนนเสียงออกมาอย่างถล่มทลายไม่มีใครคัดค้านเลยนะคะคุณอุรชัย
ครับ
ถือว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานที่จะได้บริหารจัดการอย่างเบ็ดเสร็จไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเราบอกกันว่าพลเอกประวิตรจะเข้ามาเพื่อที่จะสยบคลื่นใต้น้ำสยบปัญหาความแตกแยก หรือว่ารวมจิ๊กซอว์ต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวมันสะท้อนมาตั้งแต่ขั้นตอนการโหวตแล้วนะฮะ516 เสียงต่อ0เสียง516 คนที่ยกมือไม่มีแตกแถว
คุมได้ชัดเจนเลยนะคะ
ยกมือ ครับโดนแซวกันว่ายกมือให้กับสุภาพบุรุษท่านหนึ่งที่ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองถูกเชิญเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรู้อีกทีได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะครับมีบรรยากาศในช่วงของการโหวตนะครับแล้วก็ช่วงของการนับคะแนนไปชมกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่ง หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้รับคะแนน 516 คะแนน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
คนที่อ่านเอกสารคนที่อ่านผลคะแนนก็คือคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะครับก็คือ1ใน2ขุนพลเอกที่พลเอกประวิตรได้พูดไว้ในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับคือระหว่างที่จะมาเคลียร์ใจกันคุณวิรัตกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับก็บอกว่า2ท่านนี้เป็นขุนพลเอกเป็นทหารเอกทั้งคู่นะครับโอเคตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประวิตรคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ขณะที่จิ๊กซอว์อื่นๆนะครับคณะผู้บริหารพรรคชุดใหม่ทยอยตบเท้ากันเข้ามาเริ่มที่จะปรากฏรายชื่อนะครับรายชื่อที่ตามมาคือคุณอนุชานาคาสายหนึ่งในแกนนำกลุ่มสามมิตรเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรคนะครับแทนที่คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็มี27คนครับ27คนนี้ไม่ปรากฏว่ามีกลุ่ม4กุมารอดีตแกนนำบริหารพรรคชุดเดิมเข้ามาร่วมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่ากลุ่ม4กุมารนี้ ก่อนหน้านี้ก็คือกลุ่มรัฐมนตรีที่ลาออกจากครม.ของคสช.
เพื่อที่จะมาตั้งพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ต้องแยกย้ายกันไปนะครับคุณณัฐามันก็เลยมีคำถามที่ถูกถามเยอะครับการจัดวางขุมกำลังอื่นอย่างเช่นศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์นะครับหลายคนถามว่านี่มีชื่อไปปรากฏเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคด้วยหรือเปล่าจนกระทั่งพรรคต้องออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่ศาสตราจารย์นฤมลเนี่ยมีชื่ออยู่ในทีมเศรษฐกิจทีมนโยบายเศรษฐกิจของพรรคมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีบทบาทมากขึ้นแต่ก็เป็นบทบาทในฐานะหนึ่งในทีมเศรษฐกิจทำงานร่วมกันภายในพรรคนะครับ
แสดงว่าตรงนี้ยังต้องรอการยืนยันใช่ไหมคะว่าใครจะมานำทัพในแง่ของขุนพลทีมเศรษฐกิจทีมใหม่อะค่ะ
ครับจริงๆเรื่องเศรษฐกิจนี่ถือเป็นเรื่องที่เคาะกันยากนะครับดูเหมือนว่ามีบางรายชื่อที่ถูกเสนอขึ้นมาบางรายชื่อก็ปฏิเสธไม่ขอมา ร่วมงานในณเวลานี้นะครับ
ค่ะ
บางรายชื่อก็อาจจะยังไม่ชัดเจนยังไม่ตอบรับนะครับแล้วก็การคาดการณ์ต่างๆนานาก็ดูจะอาจจะนำไปสู่ความลำบากว่าสรุปแล้วมันจริงหรือไม่จริงนะครับการที่จะมาฟอร์มทีมเศรษฐกิจกันขึ้นมาใหม่นะครับ พลเอกประวิตรได้รับชัยชนะนะครับตอนนี้ถือว่าพรรคพลังประชารัฐโอเคเดินหน้าภายใต้ผู้นำพรรคคนใหม่ มีหลังจากที่ประกาศแล้วก็มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ทางแฟนเพจของพรรคพลังประชารัฐรู้ผลกันวันเสาร์ข้ามคืนวันอาทิตย์
ค่ะ ทันทีเลยใช่ไหมคะ แส ดงว่าเตรียมการไว้แล้วอย่างดีเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ก็ถ้าในแง่ของการตัดต่อวิดีโอคืนเดียวก็น่าจะทันนะครับแล้วก็ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอของพลเอกประวิตรก็คงจะรวบรวมได้ไม่ยากนะครับรวบรวมเอาอิริยาบถของบิ๊กป้อมนี่แหละครับในขณะปฏิบัติภารกิจมาตัดต่อโดยบทเพลงที่ขับร้องโดยคุณจรรัตนเวโรจน์นะครับหรือว่าคุณจรนูโวนะครับฟังดูสักครู่ครับ
ส่งมือมาให้ฉัน ส่งมาพร้อมกับหัวใจ จากวันนี้ขอทำเพื่อเธอ จะอยากเย็นแค่ไหน
คลิปนี้เนี่ยยาวประมาณ3นาทีกว่านะฮะแล้วก็เชื่อกันว่า เป็นภาพพลเอกประวิตรลงพื้นที่ล้วนๆเลยนะครับคาดว่าพลเอกประวิตรเนี่ยคงจะมาจัดระเบียบบริหารจัดการเรื่องต่างๆในพรรคพลังประชารัฐทั้งก่อนหน้าที่จะเข้าสู่การประชุมงบประมาณรอบใหม่ก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีครั้งถัดไปและก่อนหน้าที่จะเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยครับ
ก็คือต้องจัดการเรื่องภายในบ้านก็คือภายในพรรคพลังประชารัฐก่อนนะคะ
ครับครับ
บุคลากรต่างๆที่มีเนี่ยถือว่าพร้อมที่จะจัดการให้ลงตัวได้หรือยังคะ
ครับหลายคนก็มองว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรวบรวมเอาบุคลากรทางการเมืองและในทางสายงานวิชาการทางด้านสายอาชีพต่างๆเข้ามามากมายนะครับแล้วก็มี2ประเด็นที่น่ามองนะครับหนึ่งคือประเด็นการจัดทัพการจัดการทางการเมือง ประเด็นนี้เนี่ยพลเอกประวิตรก็ได้รับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์อาจจะในเชิงบวกว่ามีความสามารถ
มีบารมี
มีบารมี
อย่างที่สังคมไทยมักจะพูดถึงว่าใครจะเข้ามาจัดระเบียบอะไรเรื่องใหญ่ๆเนี่ยต้องมีบารมีทางการเมือง
ครับ ครับ แล้วก็เพื่อนเยอะนะฮะรู้จักคนเยอะมีสายสัมพันธ์มีคนที่ทำงานใกล้ชิดแต่ว่าประเด็นแรกเนี่ยนะครับคุณสมบัติเด่นของพลเอกประวิตรเนี่ยก็โดดเด่นมาตั้งแต่ในอดีตในการจัดการความ ความไม่ลงรอยทางความคิดต่างๆนานาซึ่งพลเอกประวิตรก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องมายืนบนหน้าฉากทางการเมืองแบบในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับแต่ในปัจจุบันมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้พลเอกประวิตรจะต้องก้าวเข้ามารับบทบาทหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคือเป็นหมวกใบใหม่อาจจะเป็นบทบาทใหม่แต่ว่าภายใต้ภารกิจอะไรกันแน่ที่เขาต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นภารกิจในแบบเดิมๆเรื่องของการเจรจาต่อรองไม่จำเป็นจะต้องก้าวเข้ามาอยู่ใต้สปอตไลท์ทางการเมืองให้ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้ก็สามารถทำได้นะครับขณะที่ บททดสอบหรือว่าหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือการเจรจากับกลุ่มสามมิตรเดิมอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะที่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เคลื่อนไหวมีความไม่ลงรอยกันภายในพรรคก็ยุติได้จนกระทั่งกลุ่มสามมิตรเนี่ยเข้ามาสนับสนุนพลเอกประวิตรเต็มที่แล้วนะครับการไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อช่วงต้นปีก็ดีอย่างนี้นะฮะก็ถูกตั้งคำถามคือเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับอย่างเช่นอดีตพรรคอนาคตใหม่ก็ออกมาตั้งคำถามเหมือนกันคือถ้าดูในแง่นี้เนี่ยดูเหมือนว่าลำพังอิทธิพลบารมีหรือแม้แต่ความเพื่อนเยอะก็น่าจะช่วยให้พลเอกประวิตรลุล่วงภารกิจได้โดยไม่จำเป็นต้องมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับเพราะฉะนั้นคำถามต่อไปคือก้าวเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคมีภารกิจอะไรที่ยังไม่รู้หรือไม่นะครับ
ค่ะ อาจจะต้องรอดูการจัดการที่จะเกิดขึ้นภายในพรรค
ครับ
และช็อตต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ครับ
ก็คงจะฟ้องว่าก็คงจะทำให้ได้เห็นว่าการต่อรองทางการเมืองที่เกิดขึ้นภายในพรรคเนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไร
มี ครับ ครับถ้าออกมาสวยเนี่ยการปรับคณะรัฐมนตรีคงไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับ
ค่ะก็คงจะต้องติดตามกันก้าวต่อไปจากความเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคพลังประชารัฐโดยพลเอกประวิตรค่ะวันนี้ขอบคุณคุณอรชัยค่ะ
ขอบคุณครับ